เรียนภาษาสวีเดนจากการอ่านข่าว เอส วี ที วันที่ สี่ สิงหาคม คศสองพันยี่สิบสอง เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
Matpriserna stiger till nya rekordnivåer.
ราคาอาหารพุ่งสูงขึ้นไปสู่ระดับสถิติใหม่
Matpriserna fortsätter att stiga till nya rekordnivåer.
ราคาอาหารยังคงพุ่งสูงขึ้นไปสู่ระดับสถิติใหม่
Uppgången i juli var större än under hela förra året.
การขึ้นราคาในเดือนกรกฎาคมมากกว่าช่วงทั้งปีที่แล้ว
Vi har inte har sett någon sådan här period sedan nittonhundraåttiotalet, säger Ulf Masur på Matpriskollen.
เราไม่ได้เห็นช่วงเวลาเช่นนี้มาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กล่าวอุฟมาซูนจากที่เช็คราคาอาหาร
Från första juli till trettioförsta juli i år ökade matpriserna med i genomsnitt en komma fem procent.
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีนี้ราคาอาหารเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
Det är den näst högsta prisökningen på en månad som Matpriskollen har registrerat.
มันเป็นการเพิ่มราคาสูงสุดเป็นอันดับสองในช่วงหนึ่งเดือนจากที่เช็คราคาอาหารได้ลงทะเบียนเอาไว้
Bara i maj var prisökningen något högre.
เฉพาะในเดือนพฤษภาคมที่ราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
Det kanske inte låter så mycket, men det är väldigt mycket.
อาจจะฟังดูไม่มากแต่มันก็เยอะมาก
Ser man till enskilda produkter och kategorier har ökningen varit betydligt högre, säger Ulf Masur, V D och grundare av Matpriskollen, som jämför priser i dagligvaruhandeln.
หากพิจารณาจากผลิตภัณฑ์ใดและหมวดหมู่ใดเป็นพิเศษการเพิ่มขึ้นนั้นสูงขึ้นอย่างมาก กล่าวอุฟมาซูน ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งที่เช็คราคาอาหารซึ่งเปรียบเทียบราคาในร้านขายของชำ
Bland de varor som ökade mest förra månaden fanns lantkorv och avokado som steg med närmare tio procent.
ในบรรดาสินค้าที่ราคาเพิ่มขึ้นมากที่สุดในเดือนที่ผ่านมาได้แก่ไส้กรอกชนบทและอะโวคาโดซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
Även ost och mjölk, som redan sett en kraftig prisökning, steg med sju respektive fem procent.
แม้แต่เนยแข็งและนมซึ่งเห็นถึงการเพิ่มขึ้นของราคาอย่างรวดเร็วคือเพิ่มขึ้น เจ็ด และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ
tio procent på sju månader.
สิบเปอร์เซ็นต์ ในเจ็ดเดือน
Sedan i januari har priserna på matrelaterade produkter ökat med i genomsnitt tio komma tre procent.
ตั้งแต่เดือนมกราคมราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอาหารได้เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยถึง สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์
Anledningen är de ökade kostnaderna för råvaror, energi och transporter till följd av pandemin och Rysslands invasion av Ukraina.
เหตุผลก็คือต้นทุนของวัตถุดิบพลังงานและการขนส่งที่เพิ่มขึ้นอันเป็นผลที่ตามมาจากการระบาดครั้งใหญ่และการที่รัสเซียรุกรานยูเครน
Den allt svagare svenska kronan gentemot dollarn och euron pressar också upp matpriserna.
เงินโครนสวีเดนที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์และเงินยูโรซึ่งบีบให้ราคาอาหารสูงขึ้นด้วยเช่นกัน
De varor som ökat mest i pris sedan början av året är mejeriprodukter, ost och kött.
สินค้าที่ขึ้นราคามากที่สุดตั้งแต่ต้นปีได้แก่ผลิตภัณฑ์จากนมเนยแข็งและเนื้อสัตว์
Matfett har stigit med över tjugofem procent sedan januari och kyckling med närmare tjugofyra procent.
ไขมันสำหรับบริโภคมีราคาเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนมกราคมและไก่เพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
Priserna fortsätter upp.
ราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
Sverige är långt ifrån det enda landet med skenande matpriser.
สวีเดนอยู่ไกลจากการที่เป็นประเทศเดียวที่ราคาอาหารพุ่งกระฉูด
Nya siffror från samarbetsorganisationen O E C D visar att i juni ökade matpriserna i medlemsländerna med tretton komma tre procent, vilket är den största ökningen sedan nittonhundrasjuttiofem.
ตัวเลขใหม่จากองค์กรความร่วมมือ โอ อี ซี ดี แสดงให้เห็นว่าในเดือนมิถุนายนราคาอาหารในประเทศสมาชิกเพิ่มขึ้น สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
Ulf Masur tror att priserna kommer att fortsätta stiga och att den genomsnittliga matprisökningen kommer att hamna på femton procent i år.
อุฟมาซูนเชื่อว่าราคาจะยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและราคาอาหารโดยเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นจะเพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้
En av orsakerna till det är att det finns en eftersläpning.
หนึ่งในสาเหตุคือผลกระทบที่ยังค้างอยู่
Dagligvaruhandeln har ofta långa ledtider och det tar tid innan kostnadsökningarna slår igenom i butik.
การค้าขายของชำมักมีระยะเวลารอคอยสินค้านานและต้องใช้เวลาก่อนที่การขึ้นราคาจะมีผลในร้านค้า
Vissa varor som har fått ökade produktionskostnader har ännu inte höjt sina priser.
สินค้าบางรายการที่เพิ่มต้นทุนการผลิตยังไม่ได้ขึ้นราคา
Detta gäller till exempel barnmat och drycker.
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เช่นอาหารและเครื่องดื่มสำหรับทารก